นายยาเซอร์ ฮุสเซน อุปทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน ประจำประเทศไทย จับมือนายชิไว เดวิด เลา ช่างภาพมืออาชีพระดับโลก จัดงานนิทรรศการภาพถ่าย ตระการตาปากีสถาน ฉลอง เจ็ดสิบเจ็ด ปีเสรีภาพแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน ในงานพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมแสดงความยินดี พร้อมด้วยคุณบุษฎีสันติพิทักษ์รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ คุณมุกสุไลมาเลขาประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมเอกอัครราชทูตและคณะทูตกว่า สามสิบ ประเทศ นอกจากนี้ยังมีนักธุรกิจชั้นแนวหน้าของไทย และดาราเซเลบริตี้ร่วมแสดงความยินดี